เข้าเทียบทุนแล้ว
เอาละครับคู่นี้มาดูห้าสิบห้าฝีพาย ก็สู้กันไปครับตามสถานการณ์ เรือยาวในวันนี้
ร่องน้ำแดงก็ได้แก่ ฉัตรชัยกระทิงแดง
ครับ
เจ้าของพื้นที่ เยือนการต้อนรับของเรือดีจากเมืองปทุมธานี มาดูสิว่า ลำนี้ในนามของฉัตรชัยใหม่แกะกล่อง
ออก
มาแล้
ไม่เสียเวลาต่อการรอคอยเมื่อกรรมการเปิดเถอะแต่ลงน้ำก็ปล่อยกันมาออกร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเอาไว้ฉัตรชัยกระทิงแดงกระทิงแดงเจอกับร่องน้ำเงินปอนนำโชคราชสีห์เมืองปทุมดูสิว่าเหลือเก่งสสสุภชัยเหลือเก่งสสเต๋านั้นภายนำหน้าแล้วเว้ยภายนำหน้าภายแรงแซงนำมาภายแรงแซงนำมาหนีพ้นหรือไม่พ้น
ว
พ้นไม่พ้นในช่วงแรกๆหลังจากออกตัวนั้นเรือดีในร่องน้ำน้ำเงินนั้นตีแรงแซงมาก่อนนั่นคือปอนำโชคราชสีห์เมืองปทุมตามด้วยชัดชัยชัดชัยชัดชัยกระทิงแดงกดไปผายไล่ตามมาติดๆดูซิว่าวันนี้สทหนึ่งชัยตะกุลพลอยประดับจะไล่ตามทันไม่ทันในเมื่อใช้ทีมงานสามชามหานครใส่เสื้อสีน้ำเงินเอาแล้วครับกระทิงแดงในวันนี้ดูแล้วดูตามสายตาแล้วก็ไล่บีปอนำโชคก็หนีมาแบบลอยหน้าลอยตา
ถือว่าดึงจะตกโยกมาประมาณครึ่งลำครับปอนำโชคราชสีห์เมืองปทุมไม่ธรรมดาครับใส่เสื้อใส่เสื้อสีชมพูวันนี้มาดีเหลือเกินมาดีเหลือเกินดูที่ว่าระยะระยะอีกประมาณร้อยกว่าเมตรร้อยกว่าเมตรราชสีห์เมืองปทุมดูว่าปอนำโชคหนีแล
ถ้าผายอย่างนี้เกือบจะครึ่งลำครับคงไม่มีอะไรจะสู้กันได้เพราะเนื่องจากว่าปอนำโชควันนี้วางเครื่องมาดีจัดครับฉัตรชัยฉัตรชัยกระทิงแดงเห็นการวางเครื่องของปอนำโชคราชสีห์แห่งเมืองปทุมแล้วมาต้องขออนุญาตเที่ยวนี้ปล่อยไปก่อนแล้วก็ปล่อยเรือไหลเข้า
้ว
เส้นชัย
ครับผลการตัดสินจากคณะกรรมการ ยกธงให้ร่องน้ำ น้ำเงินครับปอนำโชคราชสีห์เมืองประทุมเป็นเรือชนะครับ
ต่อไปกรรมการเรียก อินทรีทองครับ
อินทรีทองกับปอนำโชคสั่งลุย
ก็เดี๋ยวก็เป็นรอบรองนะ